สวัสดีค่ะ มาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเก่งมา
ครับผมชื่อ
ก
ผมชื่อน้อง น้องอะไร
ชื่อ ออโต้ ออโต้ ออโต้ครับมาบอกหน่อยว่ามีใครชื่ออะไรบ้างเร็ว
ไหนไหนไหนมีผู้ไหนแน่มีผู้ไหนแน่อันนี้ใครอันนี้ใคร
ฟังก่อนฟังก่อน
ยาโบน
เออคนนี้ชื่อยาบอนคนนี้
อันนี้อันนี้ใคร
แอน
อันนี้ใคร แม่อะไร
แม่โยกแม่โยก
เอ
เออ
อมาเกี่ยวอ่ะอันนี้ยังแม่ยัง แม่ถาม
เออ อันนี้ชื่ออะไรครับ ยาแต่แล้วนั่นชื่ออะไรครับ
เออ ง่ายยังง่ายไหม
แม่ง่ายยังไงง่ายยัง
ยันหมู
เออ
ยันหมู อันนี้ใครอันนี้ใครนี่ ไหนไหนไหน
น้องตอง
ไหนไหนอันนี้อันนี้อันนี้ใครอันนี้ใคร
เอาวินเอาวินวินวิน
โต โต
มาค่ะ มาเบิ่งแนวกิน ได้อย่างกินค่ะ
Signature แก้วตำบักหุ่งออม
แจ่ว
กุ้งซื้อกุ้งเผามา อืม เขาก็กิน
สูงไป
ส่งเต็ม
ปลา
บอแล้ว
กำลังวุ่นวาย โต้โต้มาหอมแม่แอนก่อนเร็ว มานี่เร็ว อุ้ย
ดีใจ
นี่ค่ะ
ดีอกดีใจและมีความสุขมากๆ
ยายค่ะ ยายเพิ่นแฟนคลับ เอ บี ค่ะ
เป็นบ้าวแล้วมาหัวนี่เป็นบ้าวแล้ว
หอมแอนหอมแอน
ก็หอมแอนก่อน
หอมแอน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 
เนี่ย
หอมแก้มแม่แก้มเลยแก้ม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 
เอาหอมแก้มก่อน มาเร็ว
กำลังดีใจค่ะ
หอมแก้มไปหอมแก้มไปหอมแก้มหอมแก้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 ม
อืม พอใจ
เอาหอมแก้มมัน
พอใจค่ะ
หัวใจหลาย
ใจ หอมแก้มยางเข่าก่อน
นะ
ตัดอันเล่นเล่นไอ้ส้มนั่นเดี๋ยวส้มผม
อ่า มันหูตัวว่ามันกินหลายๆมันสิมันสิอึดอัดแล้วมันสิแรง มันสิออกแต่ว่าเงิน มันสิออกเป็น
มากินข้าวบ้านค่ะก็กลับมาจากเชียงใหม่เนาะ บันนี้ ก็อาจจะไม่ได้อยู่อีกนานนั่นสินะก็เลยมา
ได้ในรอบจักเดือนบุ
หลายเดือนแล้ว
เออ ได้เดือนค่ะ
ที่แรกว่าสิมานอนนี่
ดี
อันบ้าน
ดีใจให้
บอว่าสิตื่นไปวัดนะเออมันมีผลไม้นั่น
อืม เออ
แต่เราได้เด้อ
ธรรมดา
บอมันธรรมดากับไป
ธรรมดาก็ไปได้
โอ้โห ออโต้ชนทีเดียว
ปวด ที่ได้ยัง
พอคันมันพาแจ้งตัวพิเศษ
เอา
ลงมาหน่อยนึง
มาเนี่ย ก็เลยอัน
พอพอ
โอ๊ยมาเอา
พอ น้ำจิ้มบ่ได้เทหมดเป็นบ่ ย่างขวดหนึ่งเป็นบ่
ไม่ไม่มันมันมันค้างคืนมัน
มันไม่แซ่บ
หอมแอนซะหอมแอนพอพอพอรอพอพอพอรอ
ตำไหม
จะอยู่ซื่อๆแล้วพอ
มือเสาย่างไหม
ดื้อ บะเนียน
กินขามัน
ว่าสิว่าเฮ็ดกัน
มันก็กินนี่สิละเนี่ยคนดู สังฆทานบอก
อืม แตะวังบ่ได้เฮ็ด
เฮ้ยซื้อของนะ แม่มาออกมาแม่แม่กับไปโรงพยาบาลแล้วแม่ก็ไปเฮ็ดบัตรกระบวนกับแม่หมดกุละ
ซ่อมให้อันใดล่ะ
ฮะ
ไปสิเล่น
นี่ ลูกแม่มดผู้หนึ่งน่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเถอะ
โตงานขอร้อง
นี่ค่ะ
ขอร้องที่ลีก็มาขอร้องหน่อยๆเลย
มันพอใจ
งานขอร้อง
ลูกสาวลูกสาวคนนั้นน้องไอ้มด มันมาซอยไป น้องไอ้มดนี่คนหนึ่งเนี่ย ที่ว่า น้องเท่าไหร่ น้องเนาะเขาก็ได้แปดปี
น่ะเราไปแล้วมั้ง
มันก็อยู่มหกแม่ เออ
งานขอร้อง
ซอยหยัง
ก็มัน
โตนี่แล้ว เขาก็บุญ
เนี่ย
โอ้ยไอ้เด็กเออ มามาก่อนเลยเขาไม่ เออใช่แล้วมีลูกเออมีลูกสองคน
หอมแอนหอมแอนซะหอมแอนซะหอมแอนซะหอมหอมหอมแอนซะเห็นเขาให้เป็นจะดมให้ดมอีกนะ
มันมันมันออกก้อนกำหนด
อื
เอา
มน่ารักจังเลย
มาดิหอมแก้มมาดิหอมแก้มมาดิ
โอ๊ย
หอมแก้มมาดิหอมแก้ม
แลนเลยมันเงยๆแล้วก็สลบจะเดียว
อยากใช้แต่เก็บไว้
ทำหัวแซ่บ
ดับคอแบบ
แซ่บ
หมอมาค่ะเที่ยวก็ให้แยกงานบอก
ไม่ตำหุ้งจักเจีย มีมือหนึ่งตำกินกับแม่มดสองคน
อยาก
คนกลางตำกินเอาแม่ แซ่บ
นะ
ออกแล้วไอออกแล้ว เอาทิชชู่เช็ดปาก
เขาเขาบ่ให้
เนี่ยพื้นเหรอที่หนังเส้นพื้นนะ
เขาบ่ให้ยกของหนัก
อืม
เรียนหลายมันจะห้า
เมื่อเมื่อนั้นตำ ตำทางนี่แหละแต่ว่ามันปรุงอยู่จากว่า
บอกมาไหนบอกว่าให้แลนมันสิวินแมันบ่
ฟัง หาของหาอย่าง
เออฟังบ่
บัตรล่าสุดมันแบกบักอันใส่หลัง มาแต่เงี้ยน่ะ
เรียนเขาเรียน เรียน พูดไปต่อข้างซ้าย
มาตะปุ่นดิอืมมามันเจ็บมาตะองน้ำเออ
วินก็อย่าทำดิ โตวินก็อย่าทำดิ
เอาอะไรเนี่ย
แต่แม่ก็หักเอาเอง
วินวินวิน
ย่างหักแล้ว
วินดิวินดินี่
กิน เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ยังแม่ยังกับผู้ใดนั่นพ่อ เรื่องรถแม่ พ่ออย่าง
กูไม่ได้อาบน้ำ
มาแล้ว
อ่ะไปเลยเดี๋ยวเอา
อ่ะออกไป เรียบร้อยแล้ว ไม่เรียบ ไม่สมเกียรติ ไอ้ยาฮัด
ว่า
คิดมาไอ้ ไอ้ยาฮัด เหยียบยัง เหยียบกุ้งอ่ะนะ ไอ้ยา ไอ้ยา
คนดื้อ
ไอ้ยา ไอ้ยา ว่าว่ากัน ขี้มูกก็ออก
มาไทยเบิ่งซื้อข้าวมื้อนี้ว่ามากินข้าวบ้าน
ไอ้วัด ไอ้ยา